ชื่อนางสาวศิริลักษณ์ เฟื่องศรีชื่อเล่นชื่อกิฟต์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสองเอ่อสายวิทย์คณิตค่ะ เลขที่สี่หก ชอบเรียนวิชา ชีวะค่ะ อยากเข้ากายภาพบำบัดค่ะ ก็อยากได้สองมหาลัยก็มี ธรรมศาสตร์กับมหิดลค่ะ
ฟ้า ไร้ดวงดาว ความมืดเท่าบางทีก็ทำ
อ่านหนังสือค่ะ
ค่า ของความสว่าง ดังดอกไม้งดงาม
กินได้หมดเลยค่ะ
ลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป แต่คืนใหม่ในยามเช้า
ทำเป็นค่ะ
คิดวุ่นวาย ปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทิน
วอลเลย์บอลค่ะ
ยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส
อ๋อจะเป็นปลื้มจิตเหรอคะ
แสงสว่างแม้จะ
มีแฟนยังคะ
อันนี้ตัดออกค่ะ
เลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ริบหรี่ แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหา
ไม่มีสเปคค่ะ ขอเป็นคนดี
เฮ้ย
แสงสว่างที่แม้จะเจือจางจะขอเดินผ่านความมืดนั้น
เฮ้ยตอบแบบนาง
เพื่อพบแสงดวงตะวัน
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะพอดีว่าเป็นคนตั้งใจเรียน
จะรอรับวันที่มันเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง
พ่อไปส่งค่ะ จันทบุรีค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันโบสถ์พระแม่มาลี
ความมืดเบาบางไปแสงส่องประกายยิ้ม รับความ
เป็นคน น่ารักค่ะ
อุ้ยทำแบบ
ดึงดอกไม้ งดงาม
บ๊ายบาย
ถูกลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป แต่คืนใหม่ในยามเช้า อย่าไปคิดวุ่นวาย ปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทิน ยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ ริบหรี่ แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหา แสงสว่างที่แม้จะเจือจางจะขอเดินผ่านความมืดนั้น เพื่อพบแสงดวงตะวัน จะรอรับวันที่นั้นเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง